สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้รายการ เซียนสยาม
ครับผม
ก็ยังคงนำเสนอ ด้วย
เซียน
บุคคลเสียงเสน่ห์
เสียงเสน่ห์เลยเหรออาจารย์
เสียงเสน่ห์
ขนาดนั้นนะ
แล้วก็ได้เชื้อเชิญให้ เซียนเล็ก เขาชื่อเซียน
เซียนก๊อฟ
เซียนก๊อป
เซียนเล็กเหรออาจารย์ผมไม่เซียนนะ
เซียนเล็ก
ผมเรียกว่าผมมาถามอาจารย์อย่างเดียวมากกว่า ผมยังไม่ถึงขั้นเซียนถ้าเซียนต้องอาจารย์เก่งกับอาจารย์ประสานอย่างเดียว
ใครเป็นคนตั้งนะไอ้อันนี้เนี่ย
เซียนเหรออาจารย์
เออ
ผมเนี่ย เอาเป็นเซียนนะอาจารย์ไม่ดีอะเท่นะ เซียนนี่มันต้องมีประสบการณ์สูงนะ
เดี๋ยวเขามาไล่เอาจนนะ
อืมไม่หรอก
เซียนวันนี้จะเสร็จ
เสร็จเลยอาจารย์
เสร็จวันนี้
เสร็จเรื่องอะไรล่ะ
ไอ้แมว
<laughs> วันนี้ก็จะพูดเรื่องแมวแมวไทย แมวไทยทั้งหมดเลยเกี่ยวกับแมวไทยของเรา
เรื่องแมวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นแมวไทยนะผมยังเห็นว่าแมวไทยเนี่ยถ้าศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อะไรเท่าที่ควร
แมวอาจารย์รู้แต่ชื่อเสียงดังอยู่นะ
คือเลี้ยงเอาไว้เป็นเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง
เพื่อนแก้เหงา
เออเท่านั้นเอง
คลายเหงา แต่มันก็มีความเชื่อนะอาจารย์แบบแมวมงคล แมวให้โทษแมวให้คุณพวกนี้
คือเมื่อมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษแล้วเนี่ย คนเลี้ยงเนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง รูปลักษณะ ต่างๆของแมว
ใช่
ทีนี้บางคนนี่ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เอาแมวมาเลี้ยงเนี่ยมันก็เป็นโทษกับตัวเอง
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ศึกษาก่อน
อืม ทีนี้คนเราเนี่ยจะเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมาตั้งศึกษากันมันมีตั้งกี่สิบชนิดด้วยกันเนี่ยแมว
มีทั้งหมดสิบเจ็ดชนิดเดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับประวัติแมวไทยให้ฟังก่อน
เออ เออเอออะไร
แมวไทยคุณสมบัติที่ทำให้แมวไทยนั้นเหนือกว่าแมวชนิดอื่นก็คืออุปนิสัยแมวไทยมีความฉลาดครับอาจารย์มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยมีความเป็นตัวเองด้วยนะแล้วก็รู้จักคิดรู้จักประจบรักบ้านใครขี้เหงานี่ถ้าเลี้ยงแมวไทยเนี่ยสบาย แมวไทยมันขี้ประจบไง แล้วก็เหนืออื่นใดคือรักความอิสระของตัวเองเป็นชีวิตจิตใจ จะกินจะนอนแมวไทยเดินไปทั่วหมดอ่ะไม่ค่อยง้อ หากินเองได้ แล้วก็ซึ่งถือว่าเป็นบุคลิกประจำตัวที่ทำให้แตกต่างจากแมวพันธุ์อื่นสีสันตามตัวของแมวไทยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักรักแมวไทยนั้นรู้สึกสุขใจยามได้มอง เยอะแยะ แล้ววันนี้ที่ผมจะมาพูดก่อนเลยคือ พวกแมวให้คุณทั้งสิบเจ็ดชนิด เต็มเลย
ทีนี้แมวเนี่ยนะครับผมเรียนให้ทราบไว้ว่าถ้าผู้มีอันจะกิน
พอมีกินอะพอมีตังค์นะอาจารย์
ออพอมีตังค์อ่ะท่านอาจจะเลี้ยงได้ แล้วก็เมื่อเลี้ยงแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็ท่านต้องศึกษาใฝ่ความรู้ในตัวแมว ว่ารูปร่างลักษณะ คือต้องถามก่อนว่าจะเลี้ยงแมวเนี่ยเพื่ออะไร
อืม ไว้แก้เหงา
อ่าไว้แก้เหงา
ไว้คู่โชคคู่บุญ
อ่า
ไว้ไว้เฉยๆ ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะเลี้ยงทำไม
อ่า เออ
ก็ต้องศึกษาก่อนนะ
มันมันมันมามันมันต้องมีปัญหาก่อนนะต้องถามก่อนว่าคุณจะเลี้ยงไว้เพื่ออะไร
ใช่ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเลี้ยง
เออไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเลี้ยงนะ เพราะว่าตามที่ได้ดูตามไอ้บทที่เขาว่ามาเนี่ยนะ
ก็จะมีลักษณะของแมวต่างๆ
มันมีทั้งลักษณะให้โทษและให้คุณ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจเลี้ยงแมวอยู่ก็ฟัง
อ่า ศึกษาไว้ วิเชียรมาศเลยหนึ่งแมววิเชียรมาศเป็นแมวไทยโบราณมักเลี้ยงกันในวังอ๋ออันนี้เลี้ยงกันในวัง
เออ
ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็เป็นแมวมงคลตามตำรา
เออ
มักกล่าวว่าแมวมงคลธรรมดาสามัญชนไม่สามารถเลี้ยงได้
อ่า
เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองแมวไทยสิบเจ็ดชนิดในพระราชวังของกรุงศรีอยุธยาได้ถูกพวกพม่าและเฉลยได้นำไปพม่าเพราะพม่าคิดว่าแมวไทยคือทรัพย์สินที่มีค่าชนิดหนึ่งโอ้เอาไปยันแมวเลยเหรอ
อืม
อืมแล้วก็แมวไทยในอยุธยานั้นสามารถซื้อขายได้ถึงหนึ่งแสนตำลึงทอง แพงไหมอาจารย์หนึ่งแสนตำลึงทอง ประมาณกี่บาท
ตำลึงหนึ่งก็สี่บาท
หนึ่งแสนตำลึงโอ้ยแพงดิ หากใครมีแมวชนิดนี้จึงนำมาขายแก่วังซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้แมวไทยนั้นสูญพันธุ์ไปหลังจากนั้นแมววิเชียรมาศก็สาบสูญหายไปจากประเทศไทย ต่อมาสมเด็จพุทธจารย์พุทธสโรได้ไปเที่ยวกรุงศรีอยุธยาร้าง แล้วไปเจอสมุดข่อยที่มีที่แบบยังไม่ถูกเผาอาจารย์จึงนำสมุดข่อยกลับมาแล้วให้คนไปไล่ต้อนจับแมววิเชียรมาศจนได้แมววิเชียรมาศกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อแรกเกิดมีขนสีขาวหมดเลยแมววิเชียรมาศ แล้วก็พอโตขึ้นจะเปลี่ยนสีเป็นสีครีมอ่อนๆแต่ที่หน้าแล้วก็หางแล้วก็เท้าทั้งสี่หูทั้งสองข้างและอวัยวะเพศอีกหนึ่งที่อ่ะ รวมเป็นเก้าจะมีสีน้ำตาลเข้มอาจารย์มีในตาประกายฟ้าสดใส เดี๋ยวไปดูพันธุ์ที่สองอาจารย์ แมวสุภลักษณ์หรือทองแดง แมวสุภลักษณ์เรียกอีกชื่อว่าแมวทองแดงมีสีทองแดงหรือสีน้ำตาลแดงเข้มทั่วตัว อาจมีสีเข้มเป็นพิเศษตำแหน่งเดียวกับแมววิเชียรมาศ แมวพันธุ์เมื่อกี้อาจารย์ แมวทองแดงมีรูปร่างขนาดกลาง สง่าน้ำหนักพอตัวประมาณ ขายาวเรียวฝ่าเท้าอวบ ศีรษะค่อนข้างกลมกว้าง ด้วยสีขนออกสีน้ำตาลเข้มเหมือนกับสีทองของทองแดง มีตาสีออกเหลืองหรือสีอัมพันธ์ หนวดมีสีเหมือนลวดทองแดง และบริเวณตามส่วนของร่างกายเช่นหน้าหูปลายขาและก็หาง จะมีสีน้ำตาลเข้มกว่าบริเวณอื่นๆตามลำตัว อันนี้ก็เป็นลักษณะของแมวทองแดงหรือแมวสุภลักษณ์เผื่อใครคิดจะเลี้ยง ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นแมวอีกแมวที่ เขานิยมกันช่วงนั้นอาจารย์
แล้วเราเรา ธรรมดาถ้าเราจะเลี้ยงเนี่ยเราจะไปหาอะไรไง
นั่นเลย จะไปหายังไงเนี่ยแมวทองแดง
<laughs> ใช่ไหม
จับข้างทางไม่ได้นะ แมวมีเจ้าของอาจารย์ ส่วนใหญ่สมัยนี้ก็ต้องซื้อ ต้องซื้อทั้งนั้นอ่ะ เขาจะมีที่เพาะพันธุ์อยู่แหละมั้งอาจารย์
แต่ก่อนนี้เขาก็มีนี่ขายจากแถวจตุจักรแมวขาย
อ๋อ พวกสัตว์นะนะ
เออ
สัตว์แปลกๆก็เยอะนะ
เออ
จะรู้จักอ่ะ
ยุคนั้นมีมาขายกันเยอะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว
มีอยู่ แต่น้อยลง โดนปราบปราม อ่ะแมวพันธุ์ที่สามแมวมาเลศหรือแมวโคราชหรือสีสวาท ต้นกำเนิดแมวนี่ต้องบอกว่าอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา หรือที่รู้จักกันในนามว่าโคราช มีหลักฐานบันทึกเกี่ยวกับแมวโคราชในสมุดข่อยที่เขียนโอ้สมัยก่อนเขาต้องบันทึกสมุดข่อยอาจารย์
ลงมาถึงคือ เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากในวังทั้งนั้นนะ
อืมก็เลย
ในวังสมัยก่อนเนี่ยนะ
ก็เลยบันทึกไว้
เออเขาเลี้ยง ก็ชาวบ้านไม่เคยเลี้ยงหรอกแหม
มาเลศหรือสีสวัสดนี่เขาบอกว่าเป็นแมว แมวแมวให้โชคให้ลาภ
อืม
ถ้ามีไว้ก็ถูกหวยบ่อย อะไรประมาณนี้
เออ เออเนี่ย
ก็มีลักษณะ ส่วนปลายมีสีน้ำเงินมีขนเรียบที่โคนขนจะมีสีขุ่นๆเป็นประกายคล้ายหยดน้ำค้างบนใบบัวหรือเหมือนคนผมงอก แมวสีสวัสดนี่คนสมัยโบราณมีความเชื่อว่าแมวสีสวัสดเป็นแมวนำโชคนำลาภของคนโคราช และคนเลี้ยงทั่วๆไปจะนำมาซึ่งความสุขสวัสดิ์มงคลแก่ผู้เลี้ยง แมวสีสวัสดเคยประกวดชนะเลิศในระดับโลกมาแล้วนะอาจารย์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสาม ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นแมวตัวเมีย ชื่อว่าสุนันท์ชื่อสวยสวยสุนันท์ ไปชนะมา ก็เลยมีชื่อเสียง คนก็เริ่มหาเลี้ยงกันแล้ว
คือ ในสิบล้านเนี่ยจะมีสักสองตัว
อืม
หายาก
หายากเลยอาจารย์สี่นี่คือพันธุ์โกนจาหรือดำปลอด แมวชนิดนี้เป็นแมวสีดำสนิทตลอดทั้งตัวเนี่ย แมวดำไม่มีสีอื่นใดปะปนเลยแม้แต่น้อยยิ่งกว่าไปไปกว่านั้น
อ๋อแมวดำมาแล้ว
ลักษณะเป็นขนเส้นเล็กๆละเอียดนุ่ม แล้วก็ในตาเป็นสีเหลืองอมเขียวหรือทองอ่อน อันนี้ความเชื่อก็ไม่มีอะไรมากแต่เลี้ยงด้วยความที่รูปร่างสะโอดสะองดูคล่องแคล่วดูสง่า เป็นแมวดำแต่แมวใหญ่แมวแมว
แมวดำเนี่ย เขา ห้ามอยู่อย่างหนึ่งนะ
อะไรอาจารย์
เวลามีศพคนตายเนี่ย
ห้ามให้มันโดดข้ามโลงอะ
เออ
ถ้าโดดข้ามโลงนี่คือเขายังไม่ตายหรือว่ายังไง
เขาจะเฮี้ยน
อ๋อพวกตายโหงอะ
เออ เขาห้าม
งี้ถ้ามีงานศพผมก็นั่งดักแมวเลยห้ามมี
เขาเขาห้ามเลย
ห้ามเลี้ยง
ห้ามเลย
แล้ว
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานศพเนี่ยนะตามวัดคุณจะเห็นว่าแมวเยอะที่สุดเห็นไหม
เยอะที่แมวอ่ะโอ้เต็มไปหมดอ่ะลุ้นอย่างเดียวอย่าให้โดดพอ
ใช่ไหม
แต่
แต่มันไม่มีแมวดำอะ
แล้วถ้าถ้าสีอื่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ
สีอื่นคงจะไม่เป็นไรมั้ง
อ๋อถ้า
แล้วสีอื่นมันก็คงจะไม่กระโดด
อ๋อแมวดำ
มันจะเป็นแปลกยังไงเราก็ไม่รู้นะ
แมวดำมันซนไงลักษณะนิสัยมันน่ะ
ฮะ
แมวห้า ลักษณะที่ห้า นินลัด สีดำทั้งตัวอันนี้สีดำอีกแล้วนี่
อืม
รวมถึงเล็บลิ้นฟันดวงตาโอ้โหดำเมี่ยมเลย และกระดูกหางยาวตวัดได้จนถึงหัว อ๋อเป็นพันหางยาวอาจารย์ตวัดได้ถึงหัว
เคยเห็นไหมไม่มีอะ
หางยาวมาก ไม่โอ้โหหายากผมไม่เคยเห็นน่ะ
ที่เขาพูดมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นทั้งนั้นอ่ะ
เอ้ยผมเคยเห็นบางพันนะ สีสวาดเคยเห็นอยู่
ไอ้สีสวัสดมันมีมีทั่วไปแมวชาวบ้านก็มีสีสวัสด
สีสวาด ใช่สีโคราชเขาเลี้ยงเยอะแยะ
แต่มันไม่ได้ตรงเหมือนอย่างไอ้ตำรานี่หรอก
ไม่ไม่ไม่ใช่พันธุ์แท้ไม่ใช่พันธุ์แท้จ๋า
อืม ก็อย่างว่าไงที่บอกมันหาผสมพันธุ์แท้ไม่ได้
ใช่ ส่วนเจ้านิรัตนี่ถ้าเลี้ยงไว้มีความเชื่อว่าจะ มีทรัพย์เจริญปราศจากอันตรายไม่มีแบบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น ปลอดภัยอาจารย์แมวต่อไปแมวหกแมววิลาศมีลำตัวสีดำจากคอไปตลอดท้องจากสองหูไปจนถึงหาง มีความเชื่อว่าแมววิลาศเนี่ยเลี้ยงไว้ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้เป็นหัวหน้า
มีเงินมีทองเหรอ
ใช่ข้าราชการก็เลี้ยงกันเต็มเลยมั้งนะ อยากเป็นเจ้าคนนายคนไงอาจารย์ เขาก็ชอบ
แต่มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ไม่เขาก็เป็นความเชื่อเลี้ยงไว้เป็นแบบคู่บารมีไงอาจารย์ แบบมีไว้อ่ะคล้าย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ๆใช่แต่ถ้าถ้าเลี้ยงไว้แล้วไม่
ให้คนเขาเห็นว่าโอ้ ไอ้นี่มีบารมี
อ่า
เท่านั้นเอง
เพราะว่าหายากไงอาจารย์
เออเป็นแมวหายากเท่านั้น
หายากปุ๊บก็คนหาคนมีได้ก็ต้องมีบารมีอยู่ แมวที่เจ็ดชื่อคุณนะอาจารย์แต่ผมไม่รู้เป็นยังไงแมวเก้าแต้ม เก้าแต้มแม่แม่กำลังดีเลยเป็นแมวสีขาวมีสีดำแต้มสีดำรวมเก้าแห่งคือบริเวณหัวคอโคนขาหน้าและโคนขาหลัง ทั้งสี่ข้างไหล่ทั้งสองข้างและก็โคนหาง แมวนี้เวลาเลี้ยงไว้มีความเชื่อว่าจะค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวย ใครเปิดร้านกิจการก็เลี้ยงแมวอันนี้ไว้
อ๋อ นี่เก้าแต้มนะ
อืมเป็นเป็นวิธี
เลี้ยงเอาไว้เล่นการพนันดี
สำหรับพ่อค้าแม่ค้า อ๋อเอาไว้
ฮะ
เขาเอาไว้ค้าขายอาจารย์ไม่ใช่ก้าวแต้มแบบป๊อกเด้งอย่างนั้น โอ้ถ้าสองเด้งนี่ได้เยอะนะอาจารย์
เออเห็นไหม
อ่าแมวที่แปดรัตนกำพลตัวขาวเหมือนหอยสังอันนี้น่าจะสวยแต่รอบตัวตรงส่วนอกมีลักษณะคล้ายสายคาดสีดำตาสีเหลืองเชื่อว่ารัตนกำพลนี่เลี้ยงแล้วจะมียศมีผู้อื่นยำเกรง
ก็ชื่อมันก็บอกแล้วรัตนคำพล
อืมก็แบบมีอำนาจใช่ไหมอาจารย์
อ่าเขาตั้งให้คล้องกันเลยอยู่แล้ว
แมวที่เก้าแมวนิลจักร มีลำตัวดำสนิทมีคอมีขนสีขาวอ่าแล้วบอกดำสนิทไงคอมีขนสีขาว
อืม
อยู่รอบเหมือนกับปลอกคอเชื่อว่าเลี้ยงแล้วจะมีทรัพย์มาก อ่า อันนี้เลี้ยงก็
มีปลอกคออยู่แล้วมันก็มีอำนาจอยู่
ก็เป็นขนสีขาว
อืม
รอบคอ
ขนขาว
แม่ชื่อแมวอีกพันหนึ่งชื่อน่ารัก แมวมุลิลา เหมือนมะลิเลยเป็นแมวขนสีดำขนเรียบเป็นมันแต่บริเวณสองหูเป็นสีขาวในตาสีเหลืองราวดอกเบญจมาศพระสงฆ์นี่ควรจะเลี้ยงนะอาจารย์อันเนี้ยเขาบอกว่าช่วยให้มีจิตใจตั้งมั่นในการเล่าเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทาง
นี่
ผมว่าอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่ามั้งแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนรักแมวไงมันไม่ผิดอยู่แล้วอาจารย์
เออ
ใครชอบอะไรก็ก็เลี้ยง
ก็ว่ากันไปตามนั้นก็แล้วกัน
ใช่อันนี้เอามาบอกให้คุณผู้ชม
ตามความเชื่อ
ทราบเฉยๆแมวกรอบแว่นหรือแมวอานม้าเป็นแมวมีขนอันนี้สิบเอ็ดแล้วนะอาจารย์มีขนสีขาวยาวทั้งตัว ยกเว้นตรงกลางหลังนั้นจะมีสีดำเหมือนอานม้าอยู่ ใครเลี้ยงไว้จะมีค่ามหาศาลและทำให้มีเกียรติชื่อเสียง
หาไม่เจอหรอกเพียงแต่เอามาพูดให้ฟังเท่านั้นเองนะ
เอาใครจะไปรู้เขาอาจจะมีที่
ไม่มีอ่ะ
มีที่ขายเฉพาะของเขาหรือเปล่าอาจารย์
ไม่มีอ่ะ
ใช่เหรอ
ตามตำราเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยไม่มีอ่ะ
หายากพวกแมวหายากอันเนี้ยเพราะเผื่อไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีอ่ะ
แล้วมันต้องมีเหลือสักตัวสองตัวอาจารย์
ผมว่าไม่มีอ่ะนี่มันเป็นตำราที่เขียนไว้สมัยเก่า
อืมในสมุดข่อยอาจารย์ แมวพันธุ์ที่สิบสองปัดสเวตหรือปัดตลอดแมวชนิดนี้มีขนสีดำเป็นมันราบเรียบยกเว้นปลายจมูกจนถึงปลายหางสีขาวดวงตามีสีเหลืองดั่งพลอยสะท้อนแสงใครเลี้ยงไว้จะช่วยชูชื่อเสียงวงตระกูลให้เป็นที่รู้จักไปทั่วอันนี้พวกวงตระกูล พวกบ้านสายทองเลี้ยงได้วงสว่างเอาไว้แบบโฆษณา
มัน มัน มันเกี่ยวอะไร
อันนี้ผมก็ไม่รู้เขาเป็นความเชื่อไงอาจารย์
ก็ถูกแล้วไง
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเอ้ยถ้าเลี้ยงพันธุ์นี้นะมันจะส่งเสริมด้านนี้นะ เลี้ยงพันธุ์นี้มันจะร่ำรวยพันธุ์นี้มันชื่อเสียงมั่งคั่งก็เหมือนเราให้พระอาจารย์ไม่มันก็แล้วแต่ความเชื่อเดี๋ยวไปบั่นทอนคนอยากเลี้ยงอาจารย์
เออ
พูดให้เขาฟังก่อน
เออ
อ่ะสิบสามพันกระจอก ชื่อมันชื่อกระจอกไม่กระจอกเหมือนชื่อลำตัวกลมมีสีดำรอบปากมีสีขาวตาสีเหลืองเลี้ยงไว้เชื่อกันว่าจะได้เงินทองไพร่ก็จะได้เป็นเจ้าคนนายคน
นี่ไงมันขัดกันได้ไหม
อืม
ขัดกันได้ไหม
กระจอก
อ้าว
แสดงว่าไพ่เลี้ยงเลย
เออชื่อกระจอก
อืมไพ่เลี้ยงแล้วก็แบบได้ได้เป็นนายคนนายคนไง
เออเลี้ยงแล้วจะเจริญรุ่งเรือง ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าได้เป็นหรือเปล่า
เออมันไม่ได้ละมันมันมัน
ไม่มันหมดยุคไพ่แล้วไงอาจารย์ใครจะไปรู้
เราก็ไม่รู้นะนี่ใครเป็นคนเขียนเราก็ไม่ทราบ
สิบสี่ แมวสิงหาเสพหรือโสงหาเสพลำตัวมีสีดำที่ปากรอบคอจมูกมีสีขาวตาสีเหลืองท่าทางเดินสง่าเหมือนสิงโตโอ้อันนี้น่าเลี้ยง เลี้ยงแล้วมีสิริมงคลทำให้มีสมบัติเพิ่ม เหมือนสิงโตอาจารย์ น่าน่าสนอยู่พันนี้ เลี้ยงไว้เท่ๆ
นี่คงคนจะติดแยะ
ใช่
เลี้ยงแล้วคนจะติดแยะ
คนอยากดูอาจารย์
<laughs>
แล้วก็อันนี้ แมวตัวที่สิบห้า ชื่อแมวกาละเวก
หมาไอ้นี่คงจะคนเลี้ยงแล้วเสียงคงจะดี ใช่ไหม
แม่แม่กาละเวกเลยนะ
เออเสียงเป็นการละเวกเลย
อ่าเป็นแมวดำอีกชนิดหนึ่งแต่ดำไม่หมดทั้งตัวนะเพราะว่าจะมีปลายจมูกที่มีแต้มสีขาวเล็กน้อยในตาทั้งสองข้างสีเหลืองอำพันสดใส ถ้าได้เลี้ยงจะนำโชคลาภมาให้เจ้าของเปลี่ยนฐานะขึ้นไปเรื่อยๆแบบกาละเวกแบบเสียงเรียกเงินเรียกทอง
เพราะมันเสียงการละเวกอยู่แล้วเนี่ย
สิบหกแล้วครับแมวจัตุบทเป็นแมวสีดำนอกจากปลายเท้าขึ้นมาจนถึงข้อพับทั้งสี่ข้าง เป็นสีขาวในตาเป็นสีเหลืองคล้ายดอกโสนตำราว่าแมวชนิดนี้คนธรรมดาเลี้ยง คนธรรมดาไม่ควรเลี้ยงอาจารย์
อืม
ควรเลี้ยงเฉพาะราชนิกูลหรือเชื้อพระวงศ์เท่านั้น จตุบท เป็นแมวเป็นแมวคนทั่วไปเลี้ยงไม่ได้นะ เขาบอกไม่ควรเลี้ยง
ไม่ควรเลี้ยงนะ
แต่จะหายังหาเลี้ยงยังหายากนะมั้งเนี่ยอาจารย์ แมวตัวสุดท้ายแมวมงคล
แล้ว
แมวแซมสเวต แปลว่าแซมสีขาว เป็นแมวชนิดมีขนสีดำแซมด้วยสีขาวไปทั้งตัวแต่ขนบางและค่อนข้างสั้นรูปร่างบางเพรียวตามีสีเขียวเหมือนแสงหิ่งห้อยเดิมทีเคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ได้พบอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าพบกี่ตัวน่าจะตัวเดียว และตอนนี้ก็ไม่น่าจะอยู่แล้วด้วย น่าจะเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นพวก แมวแมวให้คุณ
เรียกว่าแมว
อีกพันนี่พันสุดท้ายแล้วขาวมณีหรือขาวปอด แมวนี้นั้นไม่มีปรากฏในตำราแมวไทยก็จริงเพราะว่าเชื่อว่าเพิ่งถือกำเนิดในต้นยุครัตนโกสินทร์ แมวพันธุ์นี้อาจารย์แต่ก็จัดว่าเป็นแมวไทยมงคลด้วยเหมือนกันเพราะว่าลักษณะเด่นของขาวมณีคือขน แล้วก็ผิวกายเขาสะอาดขนสั้นนุ่ม มีลำตัวยาวไม่อ้วนหรือผอมเกินไปหัวไม่กลมโตเป็นลักษณะแมวแบบสง่าอันเนี้ยดวงตาแล้วแต่แล้วแต่สีมันแมวแมวแมว
นี่เป็นพวกแมวที่
แมวสองสีอาจารย์อันเนี้ย
มีคุณลักษณะ
คุณละ
ที่ให้คุณ
ให้คุณแมวตาสองสี
สิบแปดชนิด
สิบแปดชนิด นี่ก็เยอะนะโอ้โหหาเลี้ยงสักพันไหมอาจารย์
ก็
หาได้ไหมเนี่ยอาจารย์เคยเห็นสักพันไหม
ไม่เคยเลย
มีที่สีสวาด
ไม่มีอ่ะ
สีสวาดอะ
จริงๆ
ที่ที่อุ้งเท้าดำหน้าดำแมววิสกัสเนี่ยทั่วไปเนี่ยแมวที่ออกทีวีอะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เหมือนกันนะอาจารย์
ไม่มี
ต่อไปแมวร้ายให้โทษหกชนิด
เออ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยไม่น่าเลี้ยง หรือว่าเหมาะกับบางคนก็ไม่รู้นะอาจารย์ อันพันแรกเลยคือทุพพลเพศ โอ้ชื่อ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
ชื่อ ชื่อก็ไม่มงคลแล้วอ่ะ
ชื่อมันไปเป็นมงคลอยู่แล้ว
ชื่อมันชื่อมันก็ไม่ไม่ไม่น่าเลี้ยงแล้วอ่ะเป็นแมวร้ายชนิดหนึ่งมีสีขาวหม่นหางขอดหรือม้วนในตาสีแดงเหมือนเลือดชอบขโมยปลากินในตอนกลางคืนใครเลี้ยงไว้จะเกิดความเดือดร้อนเป็นประจำอันนี้เห็นทั่วไปขาวหม่นแล้วขโมยปลาเนี่ยผมเห็นตลาดลืมเลยอันนี้มีเยอะ
เยอะแยะเลยเกลื่อนตามวัดก็มี
เยอะแยะ อย่างเงี้ยจะเอาสักกี่ตัวก็บอกพันต่อไปสอง เป็นพันพยัคฆ์หรือลายเสือ อันนี้น่าจะมีลักษณะคล้ายเสือมีขนสีมะกอกเขียวหรือมะกอกแดงหยาบกระด้างในตาสีแดงด่างสีเลือดพวกนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะพวกสีเลือด
อ่า
เสียงร้องโหยหวนเหมือนเสียงผีโป่ง
อ่า
ร้องตามป่าเขาผีโป่งเป็นไงล่ะ ผีโป่งรู้จักวะ ผีโป่ง
ไม่คือไม่ไม่เคยเห็น
ไม่รู้จักใช่ไหมอาจารย์
ไม่รู้จัก
อาจารย์ไม่น่าจะเคยเห็นนะเห็นผีก็กลัวดิ
อืมอืมอืม
ชอบหลบซ่อนตามที่มืดในเวลากลางวันไม่ควรนำมาเลี้ยงเพราะจะทำให้เกิดความเดือดร้อน
อ๋อ
มันก็เหมือนความเชื่อพวกนกแสกเกาะบ้านไงอาจารย์ ยังไม่หมดอาจารย์
เหรอ
นี่ผ่านไปสองนี่อันที่สามแมว ให้โทษ
อืม
ชื่อแมวนี้ชื่อโหดมาก แมวปีศาจ
<laughs> ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
<laughs> ชื่อแมวปีศาจแล้วใครจะไปเลี้ยงอะอย่างเงี้ย
ก็ใช่ดิ
โบราณถือว่าสัตว์เลี้ยงเพศเมียถ้าคลอดลูกออกมาแล้วกินลูกตัวเองไม่ว่าสุนัขหรือแมวห้ามเลี้ยงเด็ดขาดอ๋อเขาเรียกปี้ศาจเพราะมันกินลูกตัวเองไม่ที่มันกินลูกตัวเองเพราะลูกลูกมันลูกมันตายแล้วเปล่า
โอ ไอ้นี่มันก็ของธรรมดาอยู่แล้วใครเขาจะไปเลี้ยงมันนะ
แมวชนิดนี้มีรูปร่างเหมือนผีร้ายตัวผอมหนังเหี่ยวยานหาง ขดในตาสีแดงเลือดชอบหลบตามที่มืดกลางวัน ซึมกลางคืนนี่ว่องไวปานกับผีร้ายเลยเขาบอก
เนี่ยแม่พวกนี้ข้ามศพอะไรก็เลยยุ่งหมดเลยนะอืม
ใช่ไอ้พวกแมวกินลูกตัวเองนะ
เออ
ลักษณะน่ากลัวดูออกพวกแบบขนไม่ครบมั่งไม่ใช่ขี้เรื้อนนะอาจารย์แต่มันแบบซูบๆหน่อย
เออไม่ใช่ผี ใช่
แมวที่สี่แมวหินโทษ ผมอ่านถูกไหมหินโทษแมวเพศเมียอีกชนิดที่ไม่ควรเลี้ยงแม้ว่าจะมีลักษณะดีขนสวยงามเข้ากับเจ้าของได้ดีแต่มีข้อเสียคือ ยามตั้งท้องครั้นใด ลูกแมวมักจะตายในท้องเสมอ ใครเลี้ยงไว้ก็จะนำภัยมาสู่บ้าน
มันก็เหมือนคนนะนะ
มีปมนะอาจารย์อย่างเงี้ยมันท้องทีไรก็ตายอย่างเดียว
ตายท้องกลมอะไรพวกนี้
ใช่
พวกนี้เหมือนกันนะ
แต่ตายตายตายเฉพาะลูกนะแม่มันไม่ตายนะ
อืม
มันก็ป่องอยู่งั้นแหละ แมวที่ห้า อันนี้น่าจะเกี่ยวกับไม่ไหม้มั้งเนี่ยแมวกรอบเพลิง แมวกรอบเพลิง เป็นแมวที่ชอบอยู่ตามลำพังตามยุ้งข้าวตามป่าคล้ายๆแมวป่าอาจารย์ไม่ค่อยจะพบคนเวลาพบคนมักกระโดดหนีชอบทำตัวลึกลับแล้วก็ให้โทษแก่ผู้นำมาเลี้ยง ก็ให้โทษอยู่แล้วแหละมันแมวป่าไปหยิบมาเลี้ยงทำไมอ่ะ อยู่ตามยุ้งข้าวอาจารย์
ใช่
ตามป่าตามเขา แมวตัวสุดท้าย แมว <laughs> แมวเหน็บเสนียด เหน็บเสนียด เป็นเสนียด
ชื่อ
ชื่อมันไม่ดีแล้วอ่ะแค่ชื่อ
ชื่อมันไม่ดีใครเขาจะไปเลี้ยง
ผมคิดว่าอยู่ที่คนตั้งนะ เขาเลี้ยงไม่ดีเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะ คนนี้เลี้ยงดีก็ว่าดีคนนี้เลี้ยงแล้วตัวเองไม่ดีเขาก็ไปตั้งอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นแมวที่พิการมาตั้งแต่กำเนิดโคนหางเป็นสีด่างเวลานั่งมักเอาหางซ่อนไว้ใต้ก้นเหมือน ข่างในป่ามีนิสัยโหดร้ายเที่ยวไล่กัดแมวตัวอื่นอยู่เสมอถ้านำมาเลี้ยงจะทำให้เสื่อมเสียชื่อวงตระกูล
แมวพวกนี้นะสัตว์พวกนี้มันเป็นเขามีชีวิตเขาก็ต้องรู้ ถูกไหม
ใช่
ว่าอะไรเป็นอะไรมันเกิดขึ้นยังไงมายังไงนะทุกอย่างมัน สัตว์มันมีชีวิตมันก็เหมือนกับคนนะ
ใช่ครับ
มันมีทั้งคนดีคนชั่ว แมวก็เหมือนกันมันก็มีแมวดีแมวชั่ว
แมวนิสัยเสียแมวนิสัยดี
เออ เออ คนก็ยังมีนิสัยชั่วนิสัยดีเหมือนกัน
ผมว่าเป็นทุกทุกอย่างทุกอย่างบนโลกมีดีมีชั่ว
ทุกอย่างอะ ทุกอย่างอะเหมือนในโลกเรา
ต่างกันไป
คะกันไป
ใช่
ทีนี้ว่าอย่างไงมันจะชั่วมากกว่ากันดีมากกว่ากันแต่ไอ้แมวนี่ดีมาน้อยเหลือเกิน
ดีเยอะอยู่นะอาจารย์สิบเจ็ดชนิดเลยนะ
สิบเจ็ดชนิดมันมีสิบเจ็ดตัว
มีชนิดละตัว
แต่
แม่แต่แมวให้โทษนี่หกตัวแต่มันเต็มเลยนะ
แต่ไอ้แมวชั่วเยอะแยะเลยเลี้ยงตามบ้านหรือตามวัดเลย
เออใช่ หกสายพันธุ์แต่ก็
ใช่ไหม
สองสามร้อยตัวนู่นแหละ
ใช่ไหม
มันหาได้เยอะไงแมวโทษมันก็ไม่มีใครเลี้ยงอ่ะ
เออมัน มันมัน มันลำบากอะนะฉะนั้นฉะนั้นอย่าไปพูดถึงเรื่องว่าจะหาคนดีได้ยากมันก็จริงอะ
แต่แต่พวก ครับ
ไปดูที่พวกสัตว์ก็แล้วกัน นะ
อืม
สัตว์ดีเลี้ยงดีมันที่จะทำคุณ ดีนี่มันก็ยังหาได้น้อย
ครับ ก็ธรรมดาอาจารย์
เออ
ทำดีทำยากคนเราอ่ะ
เออแต่ไอสัตว์เกเรแยะ
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเกี่ยวกับแมวไทย แล้วก็ความเชื่อที่อยู่คู่คนไทยมา ก็ต้องบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณครับ ที่มาในวันนี้และผมก็มาทำไมก็ไม่รู้
อ่า
เดี๋ยวรออาจารย์เก่งกลับมาก่อน
เอา
ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับก๊อฟเดชธรมหาสุวรรณครับ
สวัสดีครับ